ช่วงเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่แบบนี้หลาย ๆ คนตื่นมาดื่มหนักต้องแฮงค์แน่ ๆ เลย วันนี้เรามาทำเมนูแก้แฮงค์แบบง่าย ๆ กันครับ เริ่มจากเราตั้งน้ำให้เดือดครับผม แล้วก็นำข่าตะไคร้ใบมะกรูดหรือเครื่องต้มยำเนี่ยใส่ลงไปเลยครับมีหอมแดงซะด้วยนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูสวนสับรสจัดๆกันไปเลยนะ เอาแบบว่าซดแล้วสะดุ้งกันทีเดียว หลังจากนั้นครับตามด้วยปลากระป๋องเนี่ยแหละครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆพอนึกออกนะว่าเป็นเมนูอะไรต้มยำปลากระป๋องเนี่ยแหละครับอ่าหลังจากที่เดือดได้ที่แล้วนะครับ ผมจะเติมนะครับผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชีไทยเนี่ยใส่ลงไปครับ หลังจากนั้นนะครับ แค่นี้นะครับก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับ ก่อนจะเสิร์ฟนะครับ วิธีการแก้แห้งง่าย ๆนะครับ บีบมะนาวลงไปเยอะๆเลย ให้ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวรสจัดๆแบบนี้ รับรองว่าหายแห้งแน่ ๆเลย เมนูแก้แห้งกับต้มยำปลากระป๋องไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ